สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋อมแป๋มลำเพลิน Official ค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้แยกทางกับคุณพ่อค่ะ ป๋อมแป๋มกับคุณพ่อกานต์ชัยแยกทางกันแล้วค่ะวันนี้ แยกทางกันไปเติบโตแล้วค่ะมื้อนี้นะคะ เพราะว่าอยู่นำกันมาสองสามมื้อหยุมหัวกันสนั่นหวั่นไหวค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้เฮามาตามหาคนคนหนึ่งค่ะพี่น้อง เปเปอร์ ร้อนไหมลูก เปเปอร์มา มันต้องเปิดทางนู้นค่ะคุณพี่ บุกบ้านค่ะพี่น้องค่ะ เปเปอร์มาเร็ว
เร็วเร็ววิ่ง มาทางนี้
มาบุกบ้านศิลปินท่านหนึ่ง แยกทางกับคุณพ่อแล้วนะคะ เห็นรถกันน่าสิฮู้แล้ว มาตามหานักข่าวเฒ่าค่ะพี่น้อง ผู้ใดก็สิว่าป๋อมแป๋มคือบ่ไปนำพ่อ ป๋อมแป๋มมีงานอันวันที่ ป๋อมแป๋มมีงานวันที่อัน 10 เอ้ย ไม่ใช่สิ วันที่ 8 อยู่เพชรบูรณ์ แต่ว่าพี่ป๋อมแป๋มกับพี่ฮอดดี้สิไปก่อนวันที่ 7 จะไปก่อนนะคะ วันนี้เรามาตามหานักข่าวเฒ่ากันนะคะทุกคนค่ะ โอ้ย พี่น้องมาเบิ่ง โอ้ บ่น่าเชื่อเลยคือกัน
สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ FC ที่ติดตามทางช่องฮอดดี้ลำเพลิน Official
ค่ะ พี่น้องสิเห็นนักข่าวเฒ่าเลยนะคะพี่น้องค่ะ
เขาจะได้ดูกับท่านเขากัน
เว้าข่าวเบิดมื้อเบิดเว็นค่ะพี่น้อง
หากินกันจ่อๆ นี่แหละครับพี่น้องครับ ป๋อมแป๋มไอ้
ไล่ด่ากันสนั่นหวั่นไหว
เอาสิ เอามัน
เออ
ตอนนี้คือยอดวิวช่องฮอดดี้ลำเพลิน Official กับเพจเฟซบุ๊กฮอดดี้ทวีศักดิ์แฟนเพจเริ่มร่อยหรอลงแล้ว
เป็นหยัง
คือมันเบิดแนวสิตั๋วเขาเจ้าเด้ เขาเจ้าเริ่มฮู้ทันแล้วเด้ เขาเจ้าเริ่มฮู้ทันแล้วตอนนี้ตั๋วเริ่มบ่ได้แล้ว
ถ้าไปบอก
เอาสิ ไอ้มีข้อเสนอ
ว่า
มันสิคลิปปัง คลิปนี้ปังเนาะ ปัง ปังบ่พี่มา ปัง
ปังสุด
ตัวลาออก ไอ้สิเว้าข่าวตัวลาออก
สุดยอด
โอ้ย
ตัวโพสต์ลาออกเดี๋ยวนี้เลย ตัวโพสต์ลาออกปุ๊บ ไอ้ก็สิว่าแล้วว่า
เพื่อเขาเฮ็ดเพื่อเจ้า เขาต้องเฮ็ดเพื่อเจ้า
แม่น ตัวต้องเฮ็ดเพื่อไอ้ตัวนี้ มันร่อยหรอแล้วเด้ตอนนี้
โอ้ย
ป๋อมแป๋มต้องทำนี่ ตั้งปกคลิปเลย ป๋อมแป๋มต้องลาออก เพราะว่ายอดวิวยังตกก็ว่าไปตัว
ศูนย์เถอะเนาะ
มันมีคลิป
เอาสิจ้ะ แก้กัน จะลาออกข้อยก็สิเฮ็ด จะโพสต์ลาออกปุ๊บข้อยเฮ็ดคลิปเลย
บ่เป็นหยังดอกกัน บ่เป็นหยังดอก
ดีลกัน เสมอภาค
คลิปนั่น พี่เข็มกมลชัยนี่ล่ะ ถ่ายจังซี่ล่ะนี่
แม่นบ่
ไอ้ผมสิโพสต์เฮ็ดหัวข้อคลิปว่าลงแล้วเด้อ พี่เข็มกมลชัยลงจากเวที ลงเวทีสาวน้อยแล้วจังซี่นะ
เออ
แต่ว่าเราหมายถึงว่าเราย่างลงมาจากเวทีนะ แต่ว่าไปเฮ็ดหัวข้อคลิป คนเขาไปด่าไอ้ว่าซั่น ด่ามันนี่ คนเบิ่งบักหลายนี่
เขาตกใจเนาะ
200,000
ป๊าด 200,000
ลงแล้วเพิ่นน่ะ โอ้ย
ป๋อมแป๋มย้ายวงแล้ว
ย้ายวง
เออ
มาจากที่วาง
ย้ายจากวงไผ่ไปวงไฮโล
โอ้ ย้ายจากวงไฮโล บ่
มาแล้วเราไกล
มาเราใกล้บันเทิงศิลป์เออเขียนโปรคลิปมึงสิเด้อยาย
โอ้ ยพี่น้องเบิ่ง
เขาเจ้าจังเขาไปด่าวัน
บัดนี้เพิ่นเว้าคือได้ข่าวเพิ่นผ่านหัวข่าวนี่เบ้ยอลังการ
ลงไปอีกดิว่าหันตัวคนเขาไปเบิ่งแมน
ลงไปตัวไปอีกแล้วข่าวนางเอกก้อยตัวเขาอีกแล้ว
แมนเอ้าคือแต่งตัวคือจังซุ่มที่เขาจะเบขายประกันแต่ว่าเฮ็ดใส่เสียเฮ็ดคือจัง
มาดาม
เบิ่งจังนึงก็คือจังซุ่มขายตรงซุ่มเว้ย
มื้อนี้มาขายอย่างตี
ไปยัง
มาขายแผงโซลาร์เซลล์
บ่
เออ
เฮ้ยเอาแล้วคันอยู่นี่เอาแล้ว
เออบ่มีเงินบ่มีเงินเซ็นเอาเงินสดอย่างเดียว
ใกล้สิเบิด เฮ้ย บ่เว้ากันคันว่าเอาเงินสด
เพราะว่าอันตั้งแต่ใส่ห่างแล้วบ่จ่ายนะ
ต้องเซ็นเท่านั้น
อ้ายเฮาเฮ็ดจังซี่บ่เฮาเป็นนักข่าวยังมื้อใดมื้อแลงเฮาเป็นนักข่าว
แบบได้อยู่ เป็นตัวมันศิลปินสิสัมผัสก็มีแม่ศิลปินสาขาอื่น
เออ เดี๋ยวเฮา
นี่
ตั้งโต๊ะแถลงเลย
แม่นแต่ว่าเขาสิบ่เว้าข่าวอยู่นี่
เอาแบบสวัสดีครับท่านผู้ชมครับเลยนะ
เขาสิบ่เว้าข่าวอยู่นี่เด้
แม่นเฮาสิไปเว้าข่าว
เพราะว่า หมองเฮ็ดการเฮ็ดงานเขาก็มีเขาเว้าข่าวไปนำหลักสาน้ำบอกไปพร้อม
ผู้ใดสิเฮ็ด
โอ้
ผู้ใดสิเฮ็ด
กันนักข่าวแล้วเนาะ
สิมานักข่าวจังได๋เนาะนักข่าวสิมาสาน้ำจังได๋เว้าไปทั่วทิพย์ทั่วแดน
บ่ได้เด้นั่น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 มันน้ำเน่าคักอีหลีเดี๋ยวนี้โอ้ที่ซะม่วงโดน
ทักหาเฮานึกว่าอันมาถอยคิดฮอดว่าสิว่าซั่นมาถอว่าซั่นมื้อนี้อ้ายสิอันเอาน้ำออกจากสระพะนะ
นั่งลิเฮ้ยมันหยังกับสูผู้ใดโทรมา
อ้าวเจ้าภาพโทรมาแล้ว
เจ้าภาพโทรเขารับสายเจ้าภาพก่อน
เออเพิ่นสิจ้างวงเฮาบ่
ครับแม่ โอ้ย ติดต่อเพิ่นบ่ได้ จักบ่ทันนี่ติดต่อได้อยู่
หยังเนาะเจ้าภาพ
โทรมาถามเขา
บ่
ครับอีแม่ติดต่อเพิ่นได้ว่าซั่น นั่นแหล้ว ติดต่อเพิ่นบ่ได้ นั่นแหล้ว คือเพิ่นเฮ็ดธุระติคือจังไดเดี๋ยวหาเทื่อติดต่อได้จักสิโทรบอก บ่ เอาไปก็สิบ่ไปรถติเราก็สิบ่อยู่เรือนบ่คันบ่ทันได้
อุ๊ยอุ๊ยตายตายตายลูกข่อย
ไป
กินน้ำหลายๆ ไปกินน้ำอยู่ไสมาอีกบัดนี้ ฮะ
เฮ็ดจังไดล่ะไล่เพิ่นเฮาก็บ่มีซะคันที่นี่
เจ้าภาพโทรมาค่ะพี่น้องค่ะแต่บ่แม่นเจ้าภาพจ้างพวกหนูเด้อค่ะ
ครับ
บ่ได้จ้างผู้ใดบุ โอ๊ยพุทโธ โอ๊ย
บ่มีบ่มีบ่มีหาหรอกมันบ่มีบ่ได้ติดต่อกับเพิ่นทางไลน์จักเทื่อ
จังได๋สิจ้างให้นักข่าวสาวมาสระน้ำสระในบ้าบอคอแตก
อยู่บ้านครับป๋อมแป๋มฮักกันมา
มันสิแหล่ซั่นเด้ ป้าไม่ต้องมานะลูกเรามาดูสวนดอก พี่น้องคะผู้ใดสนใจอยากซื้อหรือว่าอยากได้หรือว่าอยากขอ ขอเข้ามาเลยค่ะพี่น้อง บ่แม่นของหนูดอกค่ะของพระเอกคนดี
ป๋อมแปมป๋อมแปมหันกล้องมาให้ อันแม่สีอันบ้านบักไฟหวานเด้อแม่สีบ้านบักไฟหวานตอนนี้อีแม่เราติดต่อไปแล้วว่าสิไปหามื้ออื่น แม่สีบ้านบักไฟหวาน พูดละทางอันเอียงก็
เดี๋ยว
จังหวัดเอียงก็ชัยภูมิบ้านบักไฟหวานแม่สีแม่เจ้าเบิ่งขันเบิ่งคลิปนี้เด้อผู้ใด
โอ้ยผู้ใดจิมาเบิ่งคลิปหลานเนาะแม่ซีบังไฟหวานเพิ่นมาจิมาติดตามหลานเนาะ
แม่สีบ้านบักไฟหวานนั่นพูดละทั้งชัยภูมิเด้ออีแม่เราโทรมาบอกว่าติดต่อบ่ได้2 มื้อแล้วเราสิไปมื้ออื่นนี่เราสิไปหาเจ้ามื้ออื่นนี่เด้อแม่เด้อ
เดี๋ยวเฮ็ดอะไรบัดนี้
ก็ได้ฝากก็
ฝากพี่น้องคะประยุทธยภูมินะคะแม่ซีบังเอกก็บ้านบักไฟหวาน
บ้านบักไฟหวาน
ไปบอกแม่ยายซีบ้านบักไฟหวานเนี่ยพี่น้องคะว่าผู้ใดสิไปหาแล้วก่อน
อีแม่เราสิไปหามื้ออื่นแม่ผมนี่ล่ะสิไปหาเราเป็นเซี่ยวกันอยู่หั่น
โอ้ย
เราสิไปนอกนะก็เลยว่าสิไปเยี่ยมไปยามก่อนกันสิไปนอก
โอ้ยแม่สีบ้านบักไฟหวานกับพี่น้องชัยภูมิ
ชัยภูมิ
พี่น้องไปน้ำหายพอดูได้นะคะบอกแล้วแน่ว่าอันแม่พี่ฮอดดีสิพยายาม
ครับจนปัญญาเราเนี่ยติดต่อบ่ได้
ติดต่อบ่ได้
ครับเพิ่นสิไปหากันมื้ออื่น
ได้ประกาศหาเดี๋ยวพี่น้องค่ะ
ครับผมประกาศ
แต่ว่านี่ผู้ใดอยากได้อยากอะไรก็มาขอเอาค่ะพี่น้อง
ครับมาขอเอาแต่ว่าจักสิให้บ่ให้ดอกพี่น้องครับ
เอามันคือออกดอกงามแท้
ดอกงามเนาะ
ป้าปาดว่าโอ้ยดอกงามเด็ดเด็ดบ่สวยค่ะแคลคูลัสบ่เออ
โอ้ยแขกตัด
โอเค
แคลคูลัสมา
อยากอะ
แคลคูลัสมันจะทางไหนแขกตัดโอ้ยแคลคูลัสคนไหนวะ
แคปตัดค่ะพี่น้อง
แขกตัด
แคกตัดเออแคลคูลัสมาแล้วโอ้ย
แขกตัดแขกตัด
แคลคูลัสเอียงมาโอ้อันนี้เรียก
กำลังออกดอกบานสะพรั่งเลย สวยสดงดงาม
บานเหมือนหน้าเจ้าของเลยค่ะ
ใครที่เป็นสายแคคตัสนะครับ สายแบบกระบองเพชรสวยงาม ก็จะรู้จักดีนะครับ
ค่ะ
ตอนพี่โกตีเนาะดาราที่เพิ่นเฮ็ดไร่ขายอะไรยังอยู่เนี่ยแนวหมู่นี่แหละ ฟอร์มเขาเอิ่นเป็นฟอร์มสวยบางฟอร์มกับสิ5-6 หมื่นก็มีนะครับ
บาน
แมนครับอีหลีครับเนี่ยต้นน้อยๆแน่ๆเนี่ยเบิ่งความแบบว่าผมกับเบิ่งบ่เป็นดอก
แต่ผมก็เอามาเฮ็ดซื่อ
มาอันมันเป็นของลุงลุงเราเอาไว้มันตากแดดลิดตวนมัน
ก็เลยเอามาก็เลยซื้อซ้ำ
แมนก็เลยมานี่ก็เลยซื้อ
โอ้ยพี่น้อง
แต่ก่อนเพิ่นก็เฮ็ดเป็นอาชีพนั่นล่ะ
แคปตัด
แคคตัส
แคป
มันซากุรัสเด้
ยังก็แคลคูลัส
แคลคูลัสมา
บะเขือยาวเสียแล้วค่ะพี่น้องไปแล้ว
ไปแล้วตัว เอาไปเฮ็ดกินแล้ว
เฮ็ดหยังกิน
เอาไปลวกกินกับแก้วกับหยังไปผู้ใดกำลัง
บะเขือเทศ
บะเขือเทศพ่วงบะเขือ
บะเขือเคีย
อันข้างนี้ก็สิเป็นอัน
เอาไปขุดมาปลูกแล้วมันเกิดขึ้นดิ
เอ๊ะเอากระปลูกเอาเองเหรอเนาะ
เอาคือใหญ่ไว้แท้
เอาไปใหญ่ไว้เหรอเนาะเนาะหดน้ำเนาะเนี่ย
โอ้ค่ะข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ค่ะพี่น้อง
บ่แม่นเด้นี่มันข้าวโพดเลี้ยงคนนี่แหล้วปาดอีนี่แม่มันจะได้จังไปว่าจังซั่นก็ว่าทำหน้าทำหลังมาสู่ข้าวโพดเลี้ยงคนกินนี่แม่ที่มันสัตว์จังได๋หั่นโอ้ย
ไม่จักแล้วอยู่โคราชเขาจะปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เนาะ
เอาอยู่โคราชอันนี้อยู่กาฬสินธุ์เนาะข้าวโพดอันนี้เป็นข้าวโพดข้าวเหนียวนะครับข้าวเหนียวข้าวโพดข้าวเหนียวขาวนุ่มๆอ่อนๆนะครับพี่น้องนี่แซ่บนี่ครับ
ถามว่าอันสมมุติมันออกได้สิได้ขายบ่
โอ้ยขายจังได๋เฮ็ดไว้แต่กินจากของผู้เดียวนี่มันสิพ่อขายอีหยังนี่ตาหาวซื่อๆกับเบิดนี่สามข้องหนึงหน่อยๆหนึง
แต่ว่า
นี่สามแถวสี่แถวนี่
อยู่สาเราเลี้ยงอยู่ค่ะ อันหนึงเลี้ยงบัก เลี้ยงอิหยังก่อน
เลี้ยงลูกออด
บ่แม่น เลี้ยงบักม่วง
ตอนนี้บักม่วงเน่า
บักหอยทากหน่วยใหญ่ตินั่น
ไอ้
หรืออิหยัง
ไข่มัน ไข่เขียนขากครับพี่น้องครับ
ป๊าด
การนี้ดีกับที่เธอสิมานี่แหละ นี่เพื่อการนี่เด้นี่ ที่ให้เธอมานี่
ป๊าด ผู้ใด
เธอสิมาเฮ็ดหยังซั่นน่ะ แต่สิบ่ล้างบ่อนี่ ตำแหน่ง
โพดโพ
นี่แหละพี่น้องสภาพ จะเป็นนั่นเบิดบักม่วงก็ได้
โพดโพค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวสิพาค่ะพี่น้อง อุหนูบ่มาได้เฮ็ดเด้อ บ่เฮ็ดเด้อ บ่ได้ว่าสิมาล้างอันซะ
บ่ได้เฮ็ดตากแดดดอก
มีแต่หัวเขียนขาก
หลายๆ ผู้ใดอยากกินหมกฮวกเด้อพี่น้อง
พี่เล่ว่าจั่งซี้เด้อพี่น้องค่ะ พี่เล่ว่าปลาหางนกยูงปะนะ หัวเขียนขาก แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย